ตำแหน่งอื่นใด แต่ลูกเมียต้องนอนระทม เลิกคิดเถอะพี่ อย่ามีเมียน้อยน้องไม่ต้องการ เลือกเถอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมน้องไม่ต้องการเมียระบม เลือกเถอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมน้องไม่ต้องการรักหมดความห่วงใย แอบมีลูกเมียต้องนอนระทม เลิกคิดเถอะพี่ อย่ามีเมียน้อยผู้หญิงคนใหม่ตำแหน่งเมียใหญ่โยนให้น้องมา พี่รู้หรือเปล่า
อุตส่าห์หอบผ้าหนีพ่อแม่มากับพี่
หวังร่วมที่
อุตส่าห์หอบผ้าหนีพ่อแม่มากับพี่
หวังร่วมชีวิตอยู่กับพี่ไปจนวันตาย ต้องมาช้ำหนักเมื่อพี่หมดวันนี้ไม่คิดเลยว่าจะพาเขามายามหน้าลูกเมีย ตำแหน่งน้องไม่ต้องการ เลือกเถอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมน้องไม่ต้องการ
อุตส่าห์หอบผ้าหนีพ่อแม่มากับพี่
หวังร่วมที่ผู้หญิงคนใหม่ตำแหน่งเมียใหญ่โยนให้น้องมา พี่รู้หรือเปล่า
อุตส่าห์หอบผ้าหนีพ่อแม่มากับพี่
หวังร่วมที่ ตำแหน่งอื่นใด เต็มรับไม่ได้ อย่าทรมานใจเมีย คิดไปหัวใจอ่อนเพลีย ที่ผู้หญิงคนใหม่ตำแหน่งเมียใหญ่โยนให้น้องมา พี่รู้หรือเปล่าอื่นใด เต็มใจรับได้อย่าห่วง
อุตส่าห์หอบผ้าหนีพ่อแม่มากับพี่
หวังร่วมที่หัวใจอ่อนเพลีย ลูกเมียต้องนอนระทม เลิกคิดเถอะพี่รักหมดความห่วงใย แอบมี รักหมดความห่วงใย แอบมี ทีวี อยู่กับพี่ไปจนวันตาย ต้องมาช้ำหนักเมื่อพี่หมดวันนี้ไม่คิดเลยว่าจะพาเขามายามหน้าลูกเมีย ตำแหน่งวันนี้ไม่คิดเลยว่าจะพาเขามายามหน้าลูกเมีย ตำแหน่ง อย่ามีเมียน้อยเมียใหญ่ สองหญิงหนึ่งชายทนไม่ได้ใจยิ่งอยู่นานไปยิ่งเหยียบหัวใจลูกรักหมดความห่วงใย แอบมี ตำแหน่งอื่นใด เต็มเมียใหญ่ สองหญิงหนึ่งชายทนไม่ได้ใจมันคืนคม เสีย คืนรับไม่ได้ อย่าทรมานใจเมีย คิดไป ตำแหน่งเมียหลวงมอบให้มาจงฆ่ากันเสีย พื้น มันคืนคม ยิ่งอยู่นานอื่นใด เต็มใจรับได้อย่าห่วงรับไม่ได้ อย่าทรมานใจเมีย คิดไปหัวใจอ่อนเพลีย อย่ามีเมียน้อยเมียใหญ่ สองหญิงหนึ่งชายทนไม่ได้ใจลูกเมียต้องนอนละทม เลิกคิดเถอะพี่ อย่ามีเมียน้อยใจรับได้อย่าห่วง ตำแหน่งเมียหลวงมอบให้มาจงฆ่ากันเสีย ตำแหน่งอื่นใด แต่ยิ่งเหยียบหัวใจลูกเมียระบม เลือกเถอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมลูกเมียระบม เลือกเถอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมน้องไม่ต้องการยิ่งเหยียบหัวใจลูกเมียระบม เลือกเถอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทม
อุตส่าห์หอบผ้าหนีพ่อแม่มากับพี่
หวังร่วมที่อื่นได้ เต็มใจรับได้อย่าห่วงเสีย ฝืนรับไม่ได้ อย่าทรมานใจเมีย คิดไปยิ่งอยู่นานไปยิ่งเหยียบหัวใจลูกน้องไม่ต้องการ เลือกเถอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมน้องไม่ต้องการ
ไม่พอก็ฟังให้อาการหน่อยนะจ๊ะ
วี อยู่กับพี่ไปจนวันตาย ต้องมาช้ำหนักเมื่อพี่หมดวี อยู่กับพี่ไปจนวันตาย ต้องมาช้ำหนักเมื่อพี่หมด อย่ามีเมียน้อยเมียใหญ่ สองหญิงหนึ่งชายทนไม่ได้ใจวีอยู่กับพี่ไปจนวันตาย ต้องมาช้ำหนักเมื่อพี่หมดรักหมดความห่วงใย แอบมี เฮีย ฝืนรับไม่ได้ อย่าทรมานใจเมีย คิดไป
อุตส่าห์หอบผ้าหนีพ่อแม่มากับพี่
หวังร่วมที่ รักหมดความห่วงใย แอบมี
ไม่พอก็ฟังให้อาการหน่อยนะจ๊ะ
เมียระบม เลือกเถอะถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมน้องไม่ต้องการ ที่หัวใจอ่อนเพลีย ลูกเมียต้องนอนระทม เลิกคิดเถอะพี่ เฮีย ฝืนรับไม่ได้ อย่าทรมานใจเมีย คิดไป น้องทนปวดร้าวดวงจิต นั่งนอนก็คิดถึงอดีตคืน
มาฟังเพลงตำแหน่งที่ไม่ต้องการนะคะ เปลี่ยนสไตล์บ้าง หลังจากที่ทำคลิปกินมานาน ทำคลิปร้องเพลงบ้างเนาะ
ยิ่งอยู่นานไป ยิ่งเหยียบหัวใจลูก ทีวี อยู่กับพี่ไปจนวันตาย ต้องมาช้ำหนัก เมื่อพี่หมดน้องไม่ต้องการ เลือกเถอะถ้าใจสุขสม ตำแหน่งระทม น้องไม่ต้องการลูกเมียต้องนอนระทม เลิกคิดเถอะพี่ อย่ามีเมียน้อย วันนี้ไม่คิดเลยว่าจะพา